ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จากอาการจอมืด ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ สรุปแล้วก็คือแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ถอดไปแล้วนะครับ จากที่แล้วจากคลิปที่แล้ว นี่ครับคือ ที่เราถอดไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ อันเก่า แบตเตอรี่เก่านะครับ อันนี้คือของเก่านะครับ ที่ พอดีวันนี้เขามาส่งของให้นะครับ ของที่สั่งไปนะครับ ของที่สั่งไป ในแพ็กเกจมันเนี่ยเขาก็จะมี เครื่องมืออย่างนี้แถมมาด้วยนะครับ เครื่องมือนี่แถมมาด้วย ก็ชุดเดียวที่เรามีครับคล้ายๆกันเหมือนกัน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแถบ เทป ติดหลัง แบตเตอรี่นะครับ เวลาเราประกอบใส่ในเคสนะครับ ต้องใช้เทปตัวนี้ติดไปแล้วก็ค่อยใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะลองจะเริ่มกันเลยนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ ง่ายๆนิดเดียว เราถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้ออกนะครับ เอา พลาสติกที่ ครอบไว้นี่ออกนะครับ นี่ครับ ทีนี้ จุดเดิมนะครับ จุดเดิม ที่เรา เปิดออกนะครับ ตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ก็จะมีน็อต2ตัวนะครับ อันนี้ขันปิดไว้ตอนที่เราเปิดไว้แล้วนะครับอันนี้ขันปิดไว้เฉย แล้วขันน็อตออกก่อน ที่เราปิดไว้นะครับ ที่จริงขันออกแล้ว นะครับ แล้วเราก็ประกอบใส่เข้าไปเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อันนี้คือซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตที่ เราจะเอาหัว ขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปซ็อกเก็ตนี่ครับ ที่เดิมมันแหละครับ แต่ก่อนใส่นะครับ ก่อนใส่ เราก็ต้อง นี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมี2ด้านนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์2ด้านนะครับ แล้วก็ลอกมาก่อนนะครับ ลอกด้าน นี้ออกนะครับ ลอกสติ๊กเกอร์ออก แล้วเราก็มาติดที่ ด้านล่างของแบตเตอรี่นะครับ ติดให้ถูกด้านนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ติดด้านที่เดียวนี่แหละไม่ด้านอื่นไม่ได้ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ไม่ตรง กาวนะครับถ้าเรา ถ้าเราไม่ติดมันก็จะไม่ แน่นหนาถาวรนะครับ ติดแล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์ออกนะครับ ลอกออก แล้วก็ประกอบใส่เข้าไปเลยครับ ตอนนี้ระมัดระวังนะครับ ต้องกดที่หัวนี่ให้ลงซ็อกเก็ตก่อนนะครับ กดตรงนี้ให้ตรงซ็อกเก็ตก่อน อย่าเพิ่งกดแบตเตอรี่ลงนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ กดให้ตรงก่อนนะครับ กดมันเสียงดังคลิก มันเสียงดังคลิกนะครับ เสียงคลิกคือมันจะล็อกนะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บเราค่อยๆนะครับ ค่อยๆวางลงไปนะครับ ค่อยวางลงไปอย่างนี้ครับ ค่อยๆวางไปแล้วกาวเขาก็จะยึด ติดกับเฟรม ด้านล่างนะครับ มันก็จะยึดติดแค่นี้เองครับ แล้วเราก็ เอา ฝาปิดนี่มาประกอบกลับคืนนะครับ ประกอบกลับ แล้วเราก็ ปิดนะครับ ปิดฝานะครับ น็อตตัวเล็กนะครับต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าหล่นหายแล้วงานเข้านะครับ น็อตตัวเล็กนะครับ แต่ สกรูบางตัวเขาจะมีแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กที่ปลายนะครับสกรูไดบางตัวเนี่ยแล้วก็ใช้แม่เหล็กน่าจะดีกว่านะครับ ระมัดระวังอย่าให้กระเด็นหายนะครับ เพราะอะไรพวกไอ้ น็อตตัวเล็กนี่มันหายากนะครับไม่ค่อยมีขายนะครับ นอกจากรื้อเครื่องเก่ามาเอาอะไรนะครับ แล้วขันนะครับ ขันกลับเข้าที่เดิมนั่นแหละครับ เมื่อเข้าที่เสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอน ใส่แบตก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการประกอบ หน้าจอกลับเข้าไปนะครับ ประกอบหน้าจอกลับเข้าไปนะครับ มันก็อยู่ตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ให้สังเกตดูแล้วก็แตะลงไปในตัวบนสุดนะครับ ตัวบนสุด แตะลงไปเลยนะครับ เขาจะมี ล็อกของเขาเองนะครับ ซ็อกเก็ตเขาจะล็อก แล้วกดลงไปตามจุดของเขาจุดเดิมนะครับ มันจะดังคลิกเบาๆนะครับ เมื่อมันลงซ็อกเก็ตมันจะดังคลิกให้เราได้ยินเบาๆนะครับ เอามือเรานิ้วเราเนี่ยนะครับกดนะครับ ดังคลิกเสร็จแล้วครับ ปกติแล้วนะครับปกติแล้วนี่ มันจะมีฝาปิดคล้ายๆกับตัวฝาปิดขั้วแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีฝาปิดตรงสายแพรนี้ด้วย แต่ทีนี้เขาน่าจะ คนที่เขาเปลี่ยนมาก่อนนี้เขาน่าจะ ลืมใส่ หรือไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ไม่มีปกติมันมีนะครับ มีน็อต 2-3 ตัวขันลงมานะครับ แต่ที่ไม่มีแต่ถ้ากดแน่น มันก็จะลงล็อกของมันแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากจะแน่น สังเกตนะครับ ด้านนี้ด้านบนนี่จะมีเดือยนะครับเราเอาเดือยเข้าไปก่อนนะครับ เอาเดือยเข้าไปก่อนนะครับ ถ้างั้นจะปิดไม่ได้เอาเดือยปุ๊บมันก็ปิดง่ายครับทีนี้ ปิดง่ายนิดเดียวนะครับ เข้าที่เราดูความเรียบร้อยนะครับ เข้าที่นะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะปิดก่อนที่จะ ขันน็อตปิดนะครับ น็อต2ตัวนะครับ ที่ปิดตรงก้น ข้างในรูเสียบชาร์จนี่ครับ อันนี้เก็บไว้ติดแม่เหล็กไว้กันหายนะครับ ก่อนที่จะปิดนะครับเราเช็คดูก่อนเผื่อมันไม่ติดเราจะได้แก้ไขนะครับ ก็ลองเปิดดูก่อนนะครับ มาปกติแสดงว่า สมบูรณ์นะครับ ทีนี้เราก็ปิดได้เลยนะครับ ระวังนะครับอย่าให้หล่นหายนะครับ แล้วก็ปิดปกตินะครับ ก็จะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้ แบตเตอรี่นะครับ ที่เขาชาร์จมาให้กับเครื่องกับตัวแบตเนี่ยมันจะไม่เต็มนะครับ ในนี้ขณะนี้มันมีอยู่ 64% นะครับ เราต้องปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง แล้วก็เอาไปชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับสัก 5-6 ชั่วโมงหรือถึง8ชั่วโมงยิ่งดีครับเป็นการกระตุ้นแบตใหม่นะครับ เราปิดเครื่องก่อนนะครับ ทีนี้ปิดเครื่องเวลาเสียบชาร์จนี่ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเวลาเสียบชาร์จเนี่ยมันจะติดขึ้นมาใหม่นะครับ เวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยมันติดขึ้นมาใหม่แล้วเราค่อยปิดใหม่นะครับ เสียบชาร์จมันก็ติดขึ้นมานะครับ ให้เครื่อง บูตระบบปฏิบัติการขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยปิดใหม่ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 6-8 ชั่วโมงนะครับ เพื่อคุณภาพแบตที่ทนทานใช้งานได้นานนะครับ แบตเตอรี่เราจะใช้งานได้นาน ไม่ใช่ว่า ใช้แบตที่เขาให้มาในจนหมดจนอ่อนนะครับ แบตจะไม่ทนอายุการใช้งานจะน้อยนะจะสั้นลงนะครับ เดี๋ยวนะครับถ้าบูตขึ้นมาแล้วเราก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ เมื่อเขาบูตขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ปิดใหม่นะครับตอนที่เขาชาร์จแล้วนะครับกำลังชาร์จ เอาใหม่นะครับ ลืม ล็อกหน้าจอเรากดแช่ไว้ค้างไว้นะครับกด ค้างไว้ แล้วก็ปิด แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวAssistive Touch เนี่ย Assistive Touch เนี่ยตัวเมื่อกี้นะครับเราก็กดด้านข้างแช่ไว้นะครับมันก็จะปิดนะครับ แค่นี้นะครับเราก็ใช้งานได้ปกติครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ